แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับนิ่งไปก่อนนะ นิ่งไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพี่มี่วิรัตมาหาและแบมวารีสนวาทีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมพบกับเราสองคนแน่นอนมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง
ถูกต้องค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทางหน้าจอช่อง สิบเอ็ด NBT ที วี อีสาน รับชมสดๆอยู่ตอนนี้หรือว่าใครสะดวกดูทาง
ค่ะ
Facebook Live นะคะ พิมพ์ไปว่า NBT UBON เป็นภาษาอังกฤษก็ดูได้ กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
รวมถึงใครอยากดูย้อนหลังก็ YouTube ด้านล่างนี้เลยนะคะ เอ็น บี ที สิบเอ็ด อุบลนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีหลายประเด็นที่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมต้องติดตาม
อืม
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล
ถูกต้องค่ะ
น้องแบมมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมวันนี้
ตรงนี้คือมีเรื่องของ ในช่วงของการดำเนินงานของทางท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรตอนนี้ สาม เดือนแล้ว เขามีการออกมาพูดคุยแล้วก็สรุปผลนะคะว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานหรือว่าโครงการต่างๆ หรือภารกิจที่ได้ดำเนินการไปเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงกับช่วงสำหรับนัดช็อปในช่วงนี้ที่กำลังเลงอยู่คือ สิบสอง สิบสอง ก็สามารถที่จะติดตามกันได้ เพราะเขาจะมีการ ถ่ายทอดสดนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ
รอดูว่าจะมีของขวัญปีใหม่อะไรให้พี่น้องประชาชนหรือเปล่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
รวมถึงเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งเห็นการแชร์กันไปเยอะมากเลย
อืม
จนท่านนายกต้องออกมายืนยันมาพูดเองว่าเรื่องของ
ค่ะ
แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะไอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังไม่เพิ่มนะอืม
เนี่ยยังนะ วันนี้เราจะมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังด้วยว่าเป็นยังไง
ค่ะ
รวมถึงเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวหน่อย ไปที่ร้อยเอ็ด
ที่ไหนคะ อา
งานข้าวหอมมะลิโลกนะคะปีนี้ครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ แล้วนะ
อืม
จัดนี้ไม่ได้จัดวันสองวันนะ จัดวันที่ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ห้าวันเลย
ห้า วันนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน
ค่ะ
ข่าวแรกไปเลยไหมน้องแบม
ได้เลยค่ะพี่มี่
สตาร์ทเลยนะคะ ไปดูเรื่องนี้พอมีการแชร์อะไรออกมาที่มันไม่จริงไม่ชัวร์นะคะ รายการของเราก็จะมาอัปเดตอย่างที่บอกนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ย้ำไม่มีการปรับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เรารู้จักกันคือ แวต เนี่ยแหละค่ะ ไม่มีการปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผยว่ารัฐบาลทำงานด้วยความรัดกุมยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ขอให้ประชาชนมั่นใจ นับจากนี้จะเดินหน้าเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ได้ในทุกมิติค่ะ ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องหารือ ในกรณีที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมนะคะก็ประกอบไปด้วย นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร่วมกับคณะที่ปรึกษานโยบายของนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละค่ะ โดยได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ นายกยืนยันว่า หนึ่ง ไม่มีการปรับภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
หรือ แวต เนี่ยไม่มีการปรับเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
สอง กระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังซึ่งกำลังศึกษาการปรับโครงสร้างภาษีของประเทศไทย ซึ่งต้องมองทั้งระบบให้ครบทุกมิติและเป็นธรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สาม ที่ผ่านมาแต่ละประเทศในโลกหากจะมีการปรับโครงสร้างภาษีของประเทศอื่นๆนั้น ต้องใช้เวลาในการศึกษาและปรับตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป
อืม
บางประเทศใช้เวลาปรับเปลี่ยนกว่า สิบปี
สิบ ปีค่ะ
และข้อ สี่ นะคะ นโยบายหลักของรัฐบาลก็คือ การลดรายจ่ายของประชาชน เพิ่มรายได้ขยายโอกาส และลดรายจ่ายของภาครัฐ และเพิ่มประสิทธิภาพของภาครัฐ ควบคู่กับอะไร ควบคู่กับการหาโอกาสจากการสร้างรายได้ใหม่ๆให้กับประชาชน ทางนี้ทั้งหมดที่พูดมานะคะคุณผู้ชมก็เพื่ออะไร เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนคนไทย ท่านนายกย้ำแล้วว่าไอ้สี่ข้อเนี่ยที่บอกมาใครที่เคยแชร์ไปก่อนหน้านี้เคยวิพากษ์วิจารณ์กัน
อืม ค่ะ
โอ้โหรัฐบาลทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปากท้องจะอยู่ยังไง
อืม
เอาเปรียบประชาชน พี่ไปอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะก็คือแบบโหยแบบอ่านต่อไม่ได้เลย
ค่ะ คือแรงเนาะ
แรงแล้วก็บางบางคนนี่ก็คือไปแชร์ต่อๆมา อันนี้เข้าใจในมุมนึงพอมีข่าวอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราหรือว่ามันกระทบเวลาเราเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเราไปใช้จ่ายไปอะไร
ค่ะ
โอ้โหทำไมฉันต้องจ่ายตั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถูกต้อง
มันครึ่งต่อครึ่งกับจากเดิมเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายๆคนเขาก็ให้ความสนใจแล้วก็ตกใจ เพราะว่าการขึ้นจำนวนของตัว
อืม
แวต เนี่ย
อืม
ในขณะนี้คือมันก็สูงมากเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นจากเดิมมากๆ ซึ่งพอเห็นข่าวนี้ก็แตกตื่นกันยกใหญ่เลย
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ท่านนายกก็ออกมายืนยันแล้วว่า
ค่ะ
ยังไม่มีการปรับนะคะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงเดิมอยู่ค่ะตอนนี้
อืมก็ท่านนายกก็ยังขอให้ประชาชนเชื่อมั่นนะคะว่าการทำงานของรัฐบาลนี้เราดำเนินการด้วยความรัดกุม
ค่ะ
รับฟังทุกภาคส่วนแล้วก็ที่สำคัญยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยของเราก็คือฟังแบบนี้ก็อุ่นใจสบายใจ
ถูกต้องค่ะ อุ่นใจ
นี่เวลามีข่าวอะไรแบบนี้อยากให้ดูรายการเราอยากให้กดช่อง
ค่ะ
สิบเอ็ด นะคะดูข่าวในเครือข่ายของกรมประชาสัมพันธ์เพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
เวลามีประเด็นอะไรที่เกี่ยวกับปากท้องประเด็นอะไรที่มันดีเราก็อัพอ่ะ
ใช่ค่ะ
อัปเดตให้ฟังแต่อะไรที่มันไม่ใช่
แล้วก็
no
แล้วก็มาอัปเดตเหมือนกัน
ก็จะมาบอกให้ฟังว่าอันนั้นมันไม่ถูกต้องห้ามแชร์ต่อนะคะถ้ามีอะไรแบบที่มันรวดเร็วมากกว่านี้เราก็จะอัปเดตต่อเนื่องอืม
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆเรื่องแวตเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ตัวเรา
<laughs> ใช่
คือหลายๆคนจะตกใจก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามันถือว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราพอเห็นแบบนี้ทุกคนก็ตื่นตระหนกได้
ถูกค่ะ เวลาเราไปกินไปซื้อของไปอะไรมันมันบวกเพิ่มไปแล้วไง
ในห้างเนาะ ถูกต้องค่ะ
จากเดิมที่ว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอโอ้โหมันก็ครึ่งต่อครึ่งอะเนาะค่ะ
อืม ถูกต้องใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของแวตละกันนะคะที่ทุกคนต้องสังเกตแล้วก็ดูให้ดีว่าอ่ะข่าวนี้จริงไหมนะคะก่อนที่จะแชร์ออกไปนะคะก่อนที่จะตกใจกันไปมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง สิบสอง พี่มี่คะ สิบสอง สิบสอง เดือนนี้ให้ทายว่าว่ามันเป็นวันสำคัญอะไรคะ
เดี๋ยวอย่างแรกนะ สิบสอง สิบสอง พฤหัส
วันพฤหัสหนึ่งอ่ะวันพฤหัส
วันนักช็อป
วันนักช็อปนี่แหละ
แล้วที่สำคัญกลางเดือนด้วยโอ้โหจะมีเงินช็อป่หรือเปล่า
ใช คือใครที่เงินเดือนออกช่วงนี้นะคะเตรียมไว้เลยสายนักช็อปต้องเตรียมตัวเพราะว่า สิบสองสิบสอง
อืม
เนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายร้านค้าออนไลน์เนี่ยเขาเตรียมตัวแล้วนะเตรียมโปรโมชั่นโดยเฉพาะท้ายปี
อ่า แล้วมีข่าวดีอะไรมาฝากวันนี้
สินค้าลดกระหน่ำแต่ที่สำคัญในช่วง สิบสอง สิบสอง อีกสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่ชาวไทยทุกคนนะคะคนในประเทศไทยของเราเนี่ยจะได้มาดูแล้วก็รับทราบนะสิ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะซึ่งจะมีการมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือว่าวาระที่ได้ดำเนินการไปเนี่ยในช่วงสามเดือนที่ผ่านมานะคะว่ามีการมอบนโยบายบริหารราชการของนายกรัฐมนตรีซึ่งมาภายใต้ชื่อนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริงนะคะโดยทางท่านนายกรัฐมนตรีของเราค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรได้มีการโพสต์ภาพนะคะรวมถึงข้อความผ่าน Facebook แล้วก็แอปพลิเคชัน X นะคะว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นโอกาสของไทยนะคะทำได้จริง สองพันยี่สิบห้า Empowering Thais นะคะแล้วก็ A Real Possibility นะคะจากผลงานที่เป็นรูปธรรมสู่อนาคตที่ทำได้จริงนะคะซึ่งจะมีการถ่ายทอดนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะในช่วงของวันพฤหัสที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ช่วงเวลา สิบนาฬิกา ผ่านช่องไหนบ้างนะคะ ช่องทางแรกนะก็คือถ่ายทอดสดที่ช่อง NBT ทู เอช ดี อ่ะกดไปเนี่ยหมายเลขสอง NBT ทู เอช ดี
ค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางถ้าไม่ใช่ทางทีวีหรือโทรทัศน์นะคะ สามารถรับชมได้ผ่านไลฟ์นะคะ ก็คือ NBT ทู เอช ดี เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยท่านนายกนะคะจะแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบ สาม เดือน รวมถึงการมอบนโยบายการบริหารราชการของท่านนายกด้วย อย่างที่น้องแบมบอกไปนะคะ ภายใต้ชื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง
ได้จริงค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นที่สตูดิโอ สี่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ที่ถนนวิภาวดีเขตดินแดงกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ค่ะ
โดยผู้เข้าร่วมงานประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ มีทั้งคณะรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่า มีข้าราชการฝ่ายการเมืองด้วย หัวหน้าส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โฆษกกระทรวง หัวหน้ารัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์การมหาชน และสื่อมวลชนเข้าร่วมงานอย่างที่น้องแบมบอกไปเลย
อืม
สิบสอง สิบสอง ก็คือเรื่องของการทำงานมาในรอบสามเดือนท่านนายกก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดปัญหาอุปสรรคอะไร
ถูกต้องค่ะ อืม
รวมถึง สาม เดือนผ่านไปแล้วอะไรทำได้แล้วบ้าง อะไรที่ยังทำไม่สำเร็จหรือว่ายังทำอยู่
ค่ะ
จะทำอะไรต่อเนื่องไป รวมถึง
แผนในอนาคต
แย้มหรือเปล่าว่าปีใหม่จะมีของขวัญปีใหม่อะไรมาฝากพี่น้องประชาชนหรือเปล่านะคะ
อ่า ของขวัญ ค่ะ ค่ะ โดยสำหรับช่วงการแถลงผลงานนะคะจะเป็นในช่วงของ สาม เดือนนะคะ ที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ ได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
รวมถึงกรอบการทำงานของทางคณะรัฐบาลนะคะ แล้วก็โครงการที่เป็นเรือธงของรัฐบาลนะคะ ที่จะทำรวมถึงดำเนินการในปีหน้าอย่างที่พี่มี่ได้บอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการเอ่อเงินดิจิทัลนะคะ
อืม
ที่จะมีการเดินหน้าต่อในอนาคต
ค่ะ
รวมถึงกองทุนหมู่บ้านการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทย พร้อมการจะมีการพบปะนะคะ นโยบายการบริหารราชการแผ่นดินให้กับผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ นอกจากนี้อย่างที่พี่ได้บอกไปว่าของขวัญนะคะ ก็มีการเกริ่นค่ะว่าของขวัญปีใหม่เนี่ยพี่น้องประชาชนเตรียมให้พร้อม เพราะว่าท่านนายกของเรานะคะ ก็มีการเตรียมของขวัญเพื่อที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในช่วงของวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ เห็นหลายกระทรวงมา คือเวลาท่านนายกประกาศอะไรไป
ค่ะ
รายละเอียดก็อาจจะให้กระทรวงนั้นๆขึ้นไปพูดหรือเปล่าบอกรายละเอียดหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ก็ต้องเป็นกระทรวงสาธารณสุขมาเล่ารายละเอียดหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ
เกี่ยวกับกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังก็ต้องขึ้นพูดหรือเปล่า
อืม
รวมถึงผู้ว่าที่จะมาในวันนั้น
อืม
เอารับนโยบายไปนะ ไปสื่อสารต่อนะ
ถูกต้องค่ะ
และสื่อมวลชนที่เข้าร่วมงาน พี่มี่ก็เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมเองไม่พลาดแน่นอนว่าท่านนายก
ใช่ค่ะ
จะพูดอะไรจะเล่าอะไรหรือว่าประชาชนจะได้อะไรจากงานนี้
อืม
ย้ำนะคะ กดช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ พิมพ์ว่า Live เอ็น บี ที ทู เอช ดี Live เอ็น
ค่ะ
บี ที ทู เอช ดี คุณผู้ชมจะได้เห็นทุกมิติในงานวันนั้นเลย ที่สำคัญใช้ห้องสตูดิโอใหม่ ตึกใหม่ของ เอ็นบีที
ตึกใหม่เลยนะคะ
ด้วยที่กรมประชาสัมพันธ์ของเราได้เปิดใช้งานไปนั่นเองนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเรื่องระยะเวลาในช่วงของการดำเนินงานของท่านนายกมาเนี่ย
อ่า
ทำงานเยอะมาก ต้องบอกงั้น ทั้งลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็น โอ้โห ถ้าเกิดมาไล่เรียงกันในช่วงวันนั้น คือบอกเลยว่าอัดแน่นแล้วก็เต็มสุดๆเลย สำหรับใครที่สนใจ แล้วก็อยากติดตามว่ารายละเอียดเป็นยังไง
อืม
หรือว่าโครงการไหนที่เราตกหล่น หรือว่าพื้นที่ไหนที่เรายังไม่ทราบว่าท่านไป เราก็จะได้มารู้กันนะคะในช่วงของวันที่
ค่ะ
สิบสองติดตามหน่อยนะคะ
อืม
ผ่าน เอ็น บี ที ช่อง สอง นี่แหละ เอ็น บีที
ค่ะ
ทู เอช ดี นั่นเองค่ะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องติดตามกันนะคะหลังจากที่รัฐบาลเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการจ่ายเงินหมื่นที่เราเรียกได้เงินหมื่นกันหรือยังนี่แหละที่เรียกกันไปนะคะ
อืมเงินหมื่นเงินหมื่นค่ะ
เข้าบัญชีคุณผู้ชมแล้วใช่ไหมคะกลุ่มเปราะบางและก็ผู้พิการนะคะโดยประชาชนบางส่วนนำเงินไปต่อยอดนะในการสร้างอาชีพและที่สำคัญก็คือทำให้ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้ร้อยละ
อืม
ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองนะคะรัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่ครม.อนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการจำนวนตัวเลขอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าห้า ล้านรายนะคะจ่ายเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทต่อรายทยอยโอนจ่ายตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนนะคะและจะจ่ายรอบการจ่ายซ้ำครั้งที่สามอันนี้ย้ำคุณผู้ชมเลยที่เรามีการประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
พี อาร์ ก่อนหน้านี้
อืม
ใครที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์บัญชีไม่เคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตามให้ไปทำให้เสร็จสิ้นเพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยจะจ่ายครั้งสุดท้ายจริงๆนะคือวันที่สิบเก้า
อืม
ธันวาคมนี้เมื่อพ้นกำหนดก็จะยุติการจ่ายเงินซึ่งท่านนายกบอกว่าการคิกออฟโครงการไปเมื่อวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาประเทศไทยถูกกระตุ้นครั้งใหญ่
ค่ะ
ด้วยเงินสดถึงมือคนไทยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาท
อืม
สร้างอะไรบ้างสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจต่อยอดลมหายใจให้ประชาชนรายเล็กรายน้อยที่กำลังเดือดร้อนและต่อยอดคุณภาพชีวิตให้ประชาชนได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ค่ะ
เป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประชาชนทำธุรกรรมต่างๆได้ด้วยนะและที่สำคัญสะดวกโปร่งใสคาดว่าเฟสหนึ่งจะส่งผลให้ จี ดี พี ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ช่วยให้เกิดการผลิตการค้าขายและก็การจ้างงานนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ โดยสำหรับเฟสที่สองนะคะของโครงการนี้โครงการเงินหมื่นนี่แหละที่ทางได้มีการประชุมนะคะคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่หนึ่งนะคะทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีทางท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ และเห็นชอบหลักการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะคะ เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ให้ได้มีโอกาสเข้าถึงการใช้จ่ายที่จำเป็น รวมถึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย
เฟสที่น้องแบมกำลังพูดถึงก็คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วมีการตรวจคุณสมบัติแล้ว
ถูกต้องค่ะ
อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่รอครม.แต่ยังไม่เคาะคือไม่ใช่ว่าปัดทิ้งนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
คือรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอว่ารายละเอียดอะไรเป็นยังไง ถ้าเคาะออกมา กลุ่มคนที่มีบอกไปแล้วน้องแบมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
อืม
รอรับเงินหมื่นได้
ใช่ค่ะ
แต่รูปแบบจะเป็นการจ่ายอะไรยังไง รอฟังนะคะ
คือตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่แหละใช่
อ่า
เขาก็คุยกันอยู่ก็รอนะคะ อย่าเพิ่งว่า อุ๊ย ฉันไม่ได้แน่ๆเลยยังนะคะคือตอนนี้เขากำลังประชุมแล้วก็พูดคุยกันอยู่
อืม
ก็รอติดตามนะคะ
ค่ะ ขณะที่ผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติกลุ่มตัวอย่าง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รายเนี่ย ทั้งกลุ่มประชาชนทั่วไปและกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการสรุปออกมาว่าพึงพอใจอย่างมากถึงมากที่สุด
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่นำไปทำอะไรรู้ไหมน้องแบม
ทำอะไรบ้างคะ
นำไปใช้จ่ายเพื่อการบริโภค
นี่ล่ะถูกต้อง
ก็นี่ไงเห็นผลจริง พอเอาเงินมาหลายคนบอกว่าเอาเงินไปเขาต้องเก็บแน่เลยไม่ใช้หรอก
อืม
แต่พอเอาไปเสียงสะท้อนจากประชาชนไปสร้างอาชีพไปซื้อของกินไปให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนบางคนไปจ่ายค่าเทอม
ค่ะ นี่
นี่มันเห็นผลแล้วก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง
ใช่ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็น เป็นเงินที่บางคนอาจจะไม่ได้เยอะมาก
อ่าสำหรับบางคนนะเงินหมื่นบางคน
สำหรับบางคนไม่ได้เยอะ
อ่า
แต่ว่าก็สามารถที่จะไปใช้จ่ายได้บางส่วน แต่สำหรับบางคนต้องบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ย มันเยอะมากๆสำหรับเขาแล้วเขาก็จะมีการแบ่งจัดสรรไป
อืม
ซึ่งถือว่าโครงการนี้ก็ทำออกมาตอบโจทย์ในช่วงนี้นะคะเป็นการ
ค่ะ
เอ่อ ทำให้กลุ่มเปราะบางรวมถึงคนที่รายได้น้อย ก็ได้มีการ เขาเรียกว่าต่อความสุขว่าอย่างนั้นต่อลมหายใจนะคะ
ต่อลมหายใจ ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปเที่ยวงานที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นิ่งไว้ก่อนนะ นิ่งไว้ก่อนนะครับ
สู่ดินแดนสุดยอดข้าวหอมมะลิหนึ่งในสินค้า จี ไอ พร้อมส่งต่อผลิตภัณฑ์ในเวทีระดับโลก ในงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ชมกิจกรรมการยกระดับข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตทุ่งกุลาร้องไห้สู่เกษตรมูลค่าสูง กิจกรรมนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ การจำหน่ายสินค้าข้าวหอมมะลิและผลิตภัณฑ์ชุมชน ตลอดจนสินค้าทางการเกษตร เชิญร่วมตามกลิ่นความหอม ลิ้มชิมรสเมล็ดเรียวยาวและขาวนุ่ม ได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อ่างเก็บน้ำทวัชชัย อำเภอทวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจในเวทีรวมสุดยอดข้าวหอมมะลิต้องที่เทศกาลข้าวหอมมะลิโลก จังหวัดร้อยเอ็ด
เฮ้ยเพื่อนนายเป็นไรนี่
เตรียมรับภัยหนาวไง
หนาวกี่โมงก่อน
ก็นี่ไงที่เขาประกาศเตรียมรับมือกับภัยหนาว
ไม่ใช่เตรียมรับมือกับฤดูหนาวไม่ถึงขั้นภัยหนาว
<coughs>
เอ้าเป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ภูมิแพ้นะสิหนาวขึ้นจมูกเลยฮัด
อ๋อนอกจากอากาศหนาวนะยังมีโรคอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นโรคปอดบวมหรือโรคไข้หวัดแต่ที่สำคัญนะ ภัยหนาวอ่ะอุณหภูมิต้องต่ำกว่าสิบห้าองศานะ
โอ้ยก็ไม่บอกแต่แรกแล้วเรามีวิธีเตรียมรับมือยังไงบ้างหรอ
ใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นห่มผ้าให้หนาดื่มน้ำอุ่นพักผ่อนให้เพียงพอด้วยรักและห่วงใย
ร่วมกันป้องกันภัยหนาว เพื่อทุกชีวิตในสังคมไทย เพราะการป้องกันโรคภัยจากอากาศหนาว เริ่มต้นจากการดูแลตัวเอง
กลับมาติดตามป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะ อย่างที่พี่มี่ได้บอกไปว่าอยากจะพาผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่จังหวัดนี้กันหน่อย ซึ่งเขามีงานเยอะมาก
อีเวนต์เยอะมากเลยปีนี้ <chuckles> ค่ะ
อีเวนต์เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะงานนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่นั่นก็คือเอ่องานข้าวหอมมะลินะคะ โลกเลยนะ
ก็เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นทุกๆปี
เป็นเทศกาลเลย
แล้วแต่ละปีเนี่ยก็จะมีไฮไลท์
ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมแตกต่างกันออกไป
อืม
แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมปีนี้มันพิเศษ พิเศษยังไงน้องแบมเล่าให้ฟังหน่อย
คือความพิเศษของเขาเนี่ยคือมีทางท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยมีการมาลงพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการจัดกิจกรรมภายในงาน แล้วก็ปีนี้คือ เอ่อเรื่องของความสนใจเนี่ยของงานนี้คือเขาจะมีการผลักดันไปสู่ในเรื่องของเอ่อระดับโลกที่จะเกิดขึ้นด้วย
อ
เพราะว่าต้องบอกว่าข้าวหอมมะลิที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ืม ค่ะ
ที่นี่คือแบบมันมีความเฉพาะพิเศษ เพราะว่ามันปลูกในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นแหล่งพื้นที่ที่ครอบคลุมห้าจังหวัด และข้าวของเขามีความพิเศษคือมันหอม เวลา
อืม
เวลานำไปหุงเนี่ยมันจะมีความกลิ่นเฉพาะกลิ่นเฉพาะตัวความพิเศษแบบ
ค่ะ
ถ้าเกิดได้ไปชิมข้าวของที่นี่มันจะพิเศษมากๆ ก็เลยอยากจะเชิญชวนผู้ชมค่ะไปดูไฮไลท์ของงานนี้กันหน่อย เพราะว่าที่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็คือเขามีการร่วมมือกันนะคะในเรื่องของพี่น้องการเกษตรนะคะเกษตรกรชาวนาเนี่ยเขามีการนะคะพัฒนาคุณภาพข้าวหอมมะลิสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งเขามีการจัดงานนี้ขึ้นนะคะในช่วงของวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ห้า วันกันเลยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะในปีนี้เขามีการจัดขึ้นเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ด้วยค่ะ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดจัดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกนะคะครั้งที่ ยี่สิบสี่ โดยภายในงานนะคะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดธิดาข้าวหอมมะลิโลก รวมถึงการทำ เอ็ม โอ ยู นะคะการยกระดับข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ดในเขตของทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยไปสู่เกษตรนะคะมูลค่าสูงด้วยการอุดมศึกษานะคะวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ตลอดนอกจากนี้นะคะภายในงานก็คือมีนิทรรศการนะคะนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ นอกจากนั้นเองยังมีการจับฉลากรางวัลเพื่อสินค้าราคาคนละครึ่ง มีคูปองแลกซื้อนาทีทองอีกด้วยค่ะ
ค่ะหลายคนบอกว่าโอ้โหบางบางปีที่ไปเนี่ยก็กิจกรรมที่น้องแบมพูดมาเนี่ยมันเพิ่มอัพไฮไลท์ขึ้นมานะ
ค่ะ
บางปีไปเนี่ยมีแต่นิทรรศการนู่นนี่นั่นแต่ละปีจะมีอะไรไฮไลท์หรือเปล่าปีนี้บอกเลยนะคะว่ามีกิจกรรมม่วนซื่นมาจอยกันหน่อยนะคะให้ความบันเทิงแก่ผู้มาร่วมงานทั้งห้าวันจัดเต็มห้าวันจริงๆอย่างเช่นการแสดงคอนเสิร์ตของพี่เสกโลโซ
อ่า ค่ะ นี่แฟนคลับ
อันนี้ชาวร็อกต้องมานะคะหรือว่าใครที่มักหมอลำนะคะ
ใช่ค่ะ หมักมวน
มักมวนกับมาใดนะคะคณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร
ค่ะ
ไอ้มนแคนกับมามนแคนแก่นคูนแล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะคะจัดเต็มอย่างที่บอก สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำทวัชชัยตำบลมะอึกอำเภอทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งแหล่ง อ่างเก็บน้ำตรงนี้คือแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่คุณผู้ชมมาร้อยเอ็ดต้องไปนะเพราะเขาเพิ่งจัดงานวิ่งไปนี่
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมคะคึกคักเลยทีเดียวแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดเขาบริหารความร่วมมือกันอย่างเช่นปีนี้เนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเขามาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็พี่น้องเกษตรกรรวมถึงชาวร้อยเอ็ดเพราะว่าอยากเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั่นเองงานนี้มันไม่ใช่งานแค่ในประเทศไทยไงมันเป็นข้าวหอมมะลิโลกเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกเลยนะ
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ อืม โลกเลย ถูกต้องค่ะ
แล้วก็แต่ละปีอย่างมี เอ็ม โอ ยู ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีการมา เอ็ม โอ ยู เกี่ยวกับการยกระดับข้าวหอมมะลิทั้งเรื่องของภาคการส่งออกภาคการเกษตรอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็ต้องมาคุยกันพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็อยากให้มางานนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราทำนาปลูกข้าวอยู่แล้วเราคือระดับหนึ่งแหละเอาทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นใหญ่รุ่นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามางานนี้นอกจากจะมาดูนิทรรศการมาดูสินค้าที่ราคาถูกแล้วยังได้เห็นอะไรแปลกใหม่อาจจะเอาไปปรับใช้ในแปลงนาตัวเองไหม
อืม ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พันธุ์ข้าวที่ปลูกอยู่ตอนนี้อยากเอาพันธุ์ดีๆไปไหมในงานก็จะมีให้ดูด้วยนะ
อืม คือเพราะว่าข้าวทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย คือมันก็จะมีเทคนิคเฉพาะ หรือว่าวิธีกระบวนการนะคะ
หอม
รวมถึงทำยังไง เราก็มาศึกษาว่าทำยังไงข้าวมันถึงจะมีกลิ่นหอม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวความนุ่มความเรียวยาวของตัวเมล็ดข้าวเนี่ยทำยังไง
ค่ะ
พี่น้องชาวนาที่ตอนนี้ทำเรื่องของนาอยู่ สามารถที่จะมาดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลกันได้ นำไปปรับใช้ในแปลงนาแล้วก็แปลงข้าวของเราเพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
เพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่ขึ้นชื่อเรื่องข้าวมากๆ
อืม
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกว่าพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้มันมีหลายจังหวัดเนาะแต่ร้อยเอ็ดของเรามีพื้นที่ส่วนใหญ่มากกว่าอีกสี่จังหวัดคือมีทั้งหมดห้าจังหวัดใช่ไหมที่คาบเกี่ยว
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้แล้วก็เวลาพูดถึงข้าวหอมทุ่งกุลาก็ต้องร้อยเอ็ดของเราเนี่ยแหละค่ะก็ฝากคุณผู้ชมนะคะใครที่ไม่ได้ไปงานเอาไม่เป็นไรห้าวันถึงอาจจะไม่ได้ไปสักวันเลยแต่อยากเชิญชวนชมการถ่ายทอดสดเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทาง NBT ที วีอีสานของเรานะคะ จะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามในวันพุธที่ สิบเอ็ดธันวาคม
อืม
เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปก็คือคิดง่ายๆเลยหลังเคารพธงชาติมาเปิดช่อง สิบเอ็ด นั่งอยู่หน้าจอ
อืมถูกต้องค่ะ
ใครไม่สะดวกก็ดูผ่านทาง Facebook Live ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่แค่ภาคอีสานเท่านั้น สี่ สถานีใน เอ็น บี ที ภูมิภาคของเรา คุณผู้ชมกดช่องหมายเลข สิบเอ็ด ดูที่ไหนก็ดูได้นะคะ
ใช่ค่ะดูได้ทุกภาคเลยนะคะก็เชิญชวน
อืม
หรือว่าใครสะดวกใกล้ๆร้อยเอ็ด มากันได้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแถวมหาสารคามอยากมามาได้เหมือนกันนะคะมาร่วมงานเขาจัด
อ่า ค่ะ
ห้า วันกันเลย ตั้งแต่วันที่ สิบ เอ่อสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
จนถึง สิบห้า กันเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพของน้องๆนักเรียนก็ถือว่าทุกวันนี้เวลานักศึกษาเขาเรียนไปด้วยเขาทำงานไปด้วยนี่ถือว่าดีมากๆเลยนะ
ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าเรียนก่อนก็ทำงาน
ใช่ค่ะ
บางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเอามันมีทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
เรียนไปด้วย
แล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย และที่สำคัญเรื่องของการเรียนการทำงานมันต่อยอดจริงๆนะคะ
โอ้เยอะ ค่ะ
ไปดูเรื่องนี้ค่ะ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แล้ว โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ หรือม สาม ร่วมสานฝันปั้นอนาคตเด็กไทยสู่ตลาดแรงงาน อบรมฟรีเพียง สี่ถึงหก เดือน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ สองฟรี สี่ได้ ฟรีค่าใช้จ่าย ฟรีที่พักและอาหาร ได้รับเงินสนับสนุนครอบครัวระหว่างการฝึกอบรม และได้ใบรับรองหลังผ่านการฝึกอบรม การันตีจบหลักสูตรนี้โอกาสมีงานทำสูง เริ่มต้นอนาคตใหม่ได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ครูแนะแนวประจำโรงเรียน สถาบันหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกจังหวัด เริ่มแล้ว โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับหรือม
ค่ะนี่แหละค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นโอกาสนะน้องแบม เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขว่าน้องๆที่จบมสามแล้ว
ค่ะ
คือคนที่เรียนต่อเข้าใจเรียนต่อได้
ใช
แต่บางคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสเรียนต่อทั้งปัญหาเรื่องของรายได้ในครอบครัว
่ เขาก็ไม่ได้เรียนอืม ถูกต้อง
ฐานะยากจนบ้างนะคะ ก็คือมีจำนวนมากเลยในแต่ละปีเนี่ยคือนับหมื่นคนเลย
ค่ะ
แล้วก็กระจายอยู่
อืม ทั่วประเทศถูกต้องค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะคะ มีความจำเป็นที่ต้องเข้าสู่ตลาดแรงงานทันทีที่จบการศึกษาภาคบังคับ อันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนบอกว่าจบมสามแล้วมาทำอะไรอยู่บ้านนะ
อืม
คือเราก็ต้องกินต้องใช้
ถูกต้องค่ะ
แล้วคือต่อให้น้องๆเขายังอายุยังไม่มาก แต่จริงๆเรื่องเรื่องของโครงการเนี่ย โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพเนี่ยดีมากๆเลยนะ
รองรับ
ฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อหารายได้ช่วยครอบครัวอีกแรงหนึ่ง เพื่อที่จะฝึกตัวเองด้วยอ่ะตอนที่ฝึกหารายได้ด้วย แล้วก็ถ้าเก่งแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเป็นการฝึกแรงงานเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ
ต่อยอด
ได้ค่าจ้างเพียงค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ทั้งนี้หากนักเรียนกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวได้รับโอกาสเข้าฝึกทักษะ อย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าเราทักษะน้อยก็จะเป็นเนี่ยแรงงานไร้ฝีมือ แต่ถ้าถ้าได้รับโอกาสนี้เข้าฝึกงานหลังจากที่จบการศึกษาภาคบังคับคือจบมสามทันทีเข้าโครงการนี้ไป
ค่ะ อืม
โดยฝึกอบรม สี่ถึงหก เดือนเท่านั้นนะ
โอ้
นะคะแล้วก็เข้าสู่ตลาดแรงงานจะช่วยให้น้องๆนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเข้าสู่ตลาดแรงงานอัพขึ้นมาอีก
เร็วนะ
เมื่อสักครู่นี้แรงงานไร้ฝีมือ ทีนี้เป็นแรงงานมีฝีมือ
มีฝีมือ
นี่ไงเห็นผลสำคัญหรือยัง เห็นความสำคัญหรือยังนะคะ
ค่ะ
ในฐานะผู้ช่วยช่างหรือว่าช่างตามสาขาที่ผ่านการฝึกอบรม ก็จะช่วยให้ทั้งมีรายได้ มีวิชาชีพด้วยนะคะ ก็คือพอจบไปก็ต้องได้รับใบรับรองด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันด้วยนะคะ
อืม
ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตลดปัญหา